ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับไปทางใต้กันบ้างมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเรือที่จะไปจากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปที่เกาะลันตาปรากฏคุณผู้ชมฮะเรือเนี่ยบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยนะกับลูกเรือรวมแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนปรากฏคุณผู้ชมสุดท้ายฮะฝ่าแนวคลื่นไม่ไหวฮะนักท่องเที่ยวนี่ไม่ใช่ไปดำน้ำนะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือนักท่องเที่ยวเขาเอาพูดตรงๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะก็คือพูดง่ายๆว่า ไม่สามารถที่จะ เออเรือมันอับปางฮะ
คือเรือล่มก็กลายเป็นว่าลอยแพกันอยู่กลางน้ำอย่างนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวนะฮะทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยเนี่ยนะฮะรวมทั้งลูกเรือทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดชีวิตครับลอยคอกลางทะเลที่สตูลครับหลังเกิดเหตุสปีดโบ๊ทอับปางขณะเดินทางออกจากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปที่เกาะลันตาครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเรือเนี่ยมันกระแทกกับคลื่นแล้วดูฮะสภาพโอ้โหคุณผู้ชมจนกระทั่งพอกระแทกกับคลื่นแล้วเนี่ย ท้องเรือมันทะลุน้ำทะลักเข้าเรืออย่างรวดเร็วครับเจ้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือว่าศรชลจังหวัดสตูลก็เข้าช่วยเหลือได้ทันเวลานะครับก็สามารถนำนักท่องเที่ยวทั้งหมดกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งคุณผู้ชมเวลาเราเดินทางไปโดยเฉพาะอย่างเช่นเกาะหลีเป๊ะเกาะลันตาเกาะต่างๆเหล่านี้มันต้องเดินทางโดยผ่านสปีดโบ๊ทแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งคุณผู้ชมครับล่าสุดทางบริษัทนำเที่ยวมีการจัดรถตู้นะครับนำนักท่องเที่ยว
อืม
สี่สิบแปด คนเดินทางไปที่เกาะลันตาเกาะพีพีแล้วก็จังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับส่วนกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เหลือนะครับก็มีการกลับขึ้นพักนะครับที่พักที่เกาะหลีเป๊ะ ส่วนทางเจ้าท่าสตูลครับก็มีการเตรียมตรวจสอบว่าเรือนำเที่ยวเนี่ยนะครับมีการนำเรือออกทะเลเนี่ยฝ่าฝืนประกาศเตือนของทางจังหวัดหรือไม่นะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากที่สตูลไปที่พังงาครับมีเหตุเรือนำเที่ยวแบบดำน้ำลึกชื่อว่าสวรรค์ทัวร์ประสบเหตุจมในทะเลครับบริเวณเกาะตอริลานะครับห่างจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ไปทางทิศใต้สี่ไมล์ทะเลเรือดำเรือลำนี้ครับผู้ชมครับนำนักท่องเที่ยวสิบแปดคนออกจากท่าเรือทับละมุเช้าวันที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อไปดำน้ำบริเวณดังกล่าวแต่ว่าเกิดอับปางลงครับในคืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคม โชคดีว่ามีเรือประมงพรสุปราณีกาสู่บริเวณดังกล่าวให้การช่วยเหลือครับสามารถนำนักท่องเที่ยวและลูกเรือทั้งสิบหกคนขึ้นฝั่งที่ท่าเรือคุระบุรีอย่างปลอดภัย ขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่จากเหตุการณ์นี้นะครับเป็นหญิงชาวต่างชาติวัยห้าสิบหกปีและลูกเรือเป็นหญิงไทยวัยหกสิบเจ็ดปีครับเจ้าที่ระดมกำลังค้นหาทั้งทางเรือและทางอากาศนะครับมีการพบแพชูชีพที่คาดว่าเป็นของเรือที่อับปางบริเวณเกาะตาชัยครับห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบไมล์ทะเลขณะนี้เจ้าที่มีการส่งเครื่องบินลาดตระเวนของทัพเรือภาคสามบินค้นหาบริเวณโดยรอบเกาะตาชัยแต่ว่าขณะนี้ยังไม่พบผู้สูญหายนะครับก็หวังว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ